ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านหนองผักบุ้งหมู่สองนะครับตอนนี้เรามาดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับที่เราจะเข้ามาดูตอนแรกที่เราไปดูจากที่น้ำตกวังแสนดีว่าหมู่บ้านหนองผักบุ้งนั้นได้รับผลกระทบ จากน้ำในครั้งนี้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญผู้ใหญ่บ้านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับว่าน้ำมวลตรงนี้มันมันมันท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วแล้วแล้วมีผลกระทบกับกี่บ้านครับตรงนี้ไงเดี๋ยวเรียนเชิญผู้ใหญ่หน่อยครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ อันนี้น้ำตรงเนี้ย มันท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ท่วมเมื่อเมื่อตอนตีห้า
ตีห้าแล้วขนข้าวขนของออกมากระทันไหมครับ
ทันครับทัน
ทันใช่ไหมครับ
ทันบางบ้านก็ไม่ทัน
อืมบริเวณนี้ท่วมประมาณกี่หลังครับเนี่ย
ทั้งหมดหมู่หมู่บ้านนี้ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสิบแปดสิบหลังคาเรือน
โอ้โหแล้วเราเราได้ผลรับผลกระทบตรงนี้หมดเลยเหรอครับตรงเนี้ย
หมดเลย
หมดเลย โหนี่ครับนี่คือภาพของพายุโนโนอึลนะครับที่ทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณ หมู่บ้านหนองผักบุ้งนะครับหมู่สองตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับภาพกล้องแผงไว้ข้างในนะครับนี่คือคุณคุณลุงนะครับที่ที่นั่งอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้ เราก็ไม่อยากเเราอยากจะเดินเข้าไปหาแกนะครับแต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะ มีสีเข้มเดี๋ยวเราเดิน
น้ำมาจากไหน
น้ำนี่มาจากไหนครับเนี่ยบริเวณน้ำตรงนี้
คลองสะพานหิน
อืม
ไอ้หน่วยซับแว่
อืม
มาจากซับแว่วังหินงม พอมารวมกันแล้วมันก็เกิดปัญหาน้ำท่วม สองเส้นทางมันมารวมกัน
แล้วตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ครับเอ่อ มีหน่วยงานไหนเข้าลงมาดูดูแลยังครับตรงนี้
มีของอบต
อ๋ออบตดูแลแล้วนะครับ โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในนิดนึงแล้วกันครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เดินทางนี้นิดนึงครับ โอ้โหมันลึกไหมลึกไหมครับผู้ใหญ่ตรงนี้น่า อ๋อตรงนี้เป็นแอ่งนะครับ อันนี้คือเราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแนวบ้านทั้งหมดใช่ไหมครับผู้ใหญ่ เป็นเป็นฝั่งเดียวกันหมดแต่ว่าน้ำอ่ะคือท่วมหมดบริเวณนี้ นะครับ นี่โอ้เดี๋ยวเดินมาหาคุณลุงนิดนึงนะครับ เราลุยน้ำกันเข้ามาเลย
ลึกตรงนี้ลึกนะ
เป็นไงคุณลุง น้ำลงไม่ไม่ลงบ้านเลยเหรอครับ ลงไม่ได้เลยโอ้โหโอ้ระวังลื่นนะครับ โอ้โห โหมันลึกนี่เนาะ
ลึกลึกตรงนี้ลึก
เนี่ยครับบ้านนี้ครับเอ่อเห็นไหมครับบ้านนี้คือท่วมไปประมาณ อย่างน้อยก็แปดสิบเซนติเมตรนะครับจากจากจากพื้นอ่ะเข้าไปในบ้านเนี่ย คือคนไม่สามารถอยู่ในบ้านนั้นได้นะครับต้องออกมาข้างนอกมาต่อเพิงพักอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยอ่ะคือที่เราไปรายงานข่าวมาทั้งหมดเนี้ยก็คือหมู่บ้านหนองผักบุ้งนะครับก็คือปลายน้ำปลายน้ำนะครับจาก จากด้านบนนั้นก็คือจากซับแว่
ซับแว่ไปสะพานหิน
สะพานหินแล้วก็ไหลมาที่นี่นะครับตอนนี้คือปลายน้ำนะครับของของ ตำบลหนองรีเรานะครับที่ได้รับผลกระทบอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับข่าวลำสนธินะครับเราจะรายงานข่าวสดๆแบบนี้นะครับทุกช่วงนะครับแล้วก็สถานการณ์น้ำตอนนี้น้ำยังเอ่อขึ้นตลอดไหมครับ ตอนนี้น้ำยังเอ่อขึ้นตลอดนะครับไม่ได้ไม่ได้ยุบลงนะครับน้ำน้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่ ที่ให้ ความรู้ในเรื่องของน้ำบริเวณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวก็ทีมข่าวลำทิจะหาหนทางช่วยเหลือนะครับในเรื่องของประชาชนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวมีหน่วยงานอบตเข้ามา
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะ
อำเภอ
หน่วยงานอบตอำเภออะไรต้องเข้ามาช่วยอยู่แล้วนะครับอันนี้ทานข้าวเลยครับคุณลุง ตอนนี้คุณลุงยังไม่ทานข้าวเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะหาหนทางเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับยังไงก็ขอบขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ครับสำหรับ